รู้สึกแบบมันน่ากลัวนิดนึงตรงที่ค่อนข้างแบบบางทีเอ่ยชื่อจริงเราก็กลัวคนเห็นเราก็อายรู้สึกอายนิดคนนิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ยังมีแบบมีปิดกั้นยังมีโดน เหยียดโดนบูลลี่อยู่บ้างครับ รู้สึกเข้ามาก็ก็ดีครับพอดีแบบเข้ามาก็เหมือนเหมือนมาหาเพื่อนมา ได้ได้ระบายได้ความสบายใจกลับไปแล้วก็ รู้รู้ผลแบบชัดเจนครับ มีคนบอกทุกขั้นตอนไม่ได้ไม่ได้ดูยุ่งยากแล้วก็วุ่นวายมากครับ
ใช้ยาขายบริการเป็นคนข้ามชาติ เดินเข้ามาที่ฟ้าสีรุ้งได้นะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนคือมนุษย์ แล้วฟ้าสีรุ้งเป็นเพื่อนคุณ ให้ฟ้าสีรุ้งดูแลคุณนะครับ นโยบายเนอะที่จะแบบใช้เวลาครึ่งหนึ่งของโฟมเท่านั้นก็คือ ทำไมเราถึงให้ความสำคัญ เพราะเราเชื่อว่าถ้าไม่มีเรื่องของการเลือกปฏิบัติ ไม่มีเรื่องของการตีตาเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ย บริการของเราเนี่ยมันก็จะเป็นมิตรกับเขาได้มากขึ้น และเมื่อเราเป็นมิตรกับเขามากขึ้น เขาจะเข้ามาสู่กระบวนการทำงานร่วมกับเราครับ ที่ฟ้าสีรุ้งเชื่อเรื่องการทำงานร่วมกับชุมชน ถ้าชุมชนมาทำงานร่วมกับเรา เราสามารถตอบสนองความต้องการของชุมชนได้จริง ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในชุมชนแต่ละอย่างเนี่ยจะถูกขจัดและหมดไป